โอ้ย
โอ้ยเมียจ๋า
อ๋อ อ๋อผมแพ้แล้วโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเมีย โมควยให้ผัวที
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยเมียโมควยให้ผัวที โอ้ย
อ๋อ
โอ้ยเมียผัวเสียว อ๋อ เออ อ๋อ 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 โอ้ยเมียจ๋า โอ้ยเมีย โมควยให้ผัวที โอ้ยเมียโมควยให้ผัวที โอ้ย โอ้ยเมียผัวเสียว อ๋อ เออ อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ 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 โอ้ยเมียจ๋า โอ้ยเมีย โมควยให้ผัวที โอ้ยเมียโมควยให้ผัวที โอ้ย โอ้ยเมียผัวเสียว อ๋อ